สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage ประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ออกดึกๆหน่อย จะได้ดูคลิปฉลองครบ 10,000 Subscribe กัน ก็เปิดเพียบเลยนะครับ โอ้โห ได้สักที เอาไปเรียกใช้งานก็ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะรีวิว ไป Special Stage ไปลุยด่านใหม่กัน ไอ้การ์ด Ranger นั้นรู้สึกว่าจ่ายผ่าน มือถือของ DTAC หรือ AIS ได้นะครับ ไปลองศึกษากันดู เห็นว่าตัดผ่านเงินในมือถือได้เลย รู้สึกว่าสะดวกสุดๆเลยละ แต่ไม่ทันแล้วพี่ไปเปิดบัญชีธนาคารทำบัตรเดบิตแล้ว จะหาซื้อซิมก็ หาอยู่ Smartphone พี่มันก็ซื้อไม่ได้สักทีวะ กดดู Battle Mode แป๊บนึง โอเค 17 นาที Battle Mode สักตาได้ไหม โอเค รอสักพักแล้วกันครับ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เขาไม่ได้สู้ด้วยล่ะ แป๊บเดียวก็ตายเลย พัดกับเมเทโอจบ โอเค เราไปลุยด่านใหม่กัน ด่านที่ตาสุดท้ายหงายเงิบ แคนไม่หาย ชั้น 4 กันแล้วกันมีอะไรวะ อ่ะ ตัวนี้ครับ 6 ดาวรู้สึกว่าจะใช้ได้อยู่นะ ไล่ไปทีละชั้นแล้วกันครับ 6 ดาวมัน skill เดียวกับ Yellow แต่ไม่รู้ splash ไกลเท่าๆกันหรือเปล่า แต่ damage อาจจะเบาก็อาจจะเคลียร์ได้แต่ตัวเลือดน้อยๆ โอ้ย ไอ้นี่มัน buff เลือดนี่หว่าใช่ไหม พัดกลับครับ แนะนำให้จัดเต็มดีกว่า แชร์ครับ ติด buff แล้วเว้ย กระตุกจัง ลำแซลลี่ จบแล้ว ง่ายไปหรือเปล่า โอเคครับ เล็งกัน เล็งเลยดีกว่า ไม่ใช่อันนี้แน่นอน เหล็กรูบี้ครับ ออกอะไรก็ไม่รู้ กบสีดาวก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ แต่อีกสักตาครับ เอาตัวนี้นะ แต่ก็ไอเทมก็ต้องล่าอยู่ดีอะไม่งั้นก็อีโวไม่ได้ครับ คืออันเก่ายังค้างอยู่เป็นร้อยอันเลย แต่รู้สึกไอ้ตัวใหม่นี่มันจะช้าไปหน่อยนะ รีช้าไปหน่อย แต่ไม่ค่อยกังวลครับ ขอให้มันติดบัฟก็พอแล้ว เนี่ยติดแล้วด้วย ติดง่ายกว่าไอ้พวกรอนเยอะเลย รอนเดี๋ยวนี้ไม่รู้อะไรงอแงมั้ง ไม่ยอมติดบัฟให้ ตัวนี้ได้จังหวะติดบัฟเลย มันโจมตีไวด้วยมั้ง คือมันตีพลาดทีแรกมันก็ตีทีที่สองแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำให้มีลุ้นติด skill โอ้ ออกแต่ตัวนี้ไว้เฮ้ย แต่ก็เล็งตัวนี้แหละนะ ก็เฉียวๆอยู่แหละ โอ้ใช้อีโวพวก5ดาวอะ นี่ฮะ 4ดาวมา6ดาว ก็พอมีอยู่บ้างนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ไอ้นี่มีอีเวนต์จันทร์พุธศุกร์นะครับ Secret Mine ลงชั้นนี้เลยดีกว่าครับ บนลี่รู้สึกจะครบแล้วล่ะ แต่จะมีของ EVO หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับ มาเล็งมูลลี่กันต่อ ด่านใหม่มาก็อยากเล่นครับ โอ้หลายป้อมเหลือเกิน โอเคครับ เราได้แล้ว2ป้อม ป้อมนี้พัดกลับเลยครับ ใช่ครับ ติดปั๊บหรือยังติดแล้วอ้าวยาว นะครับ คำขอบคุณ 10,000 Subscribe พี่ก็ให้ได้แค่ไอออนบูนครับ <laughs> ขออภัยด้วย ก็เปลี่ยนอวตารเป็นรูปไอออนบูนแล้วล่ะ จะได้เลือกใช้กันง่ายๆ มา โอ้ยแสบตา โอ้เฉียวเว้ย มันเฉียวหรือมัน ล็อก <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ตะกี้เพิ่ง ปัดกวาดเช็ดถูครับ ฝุ่นเข้าตานิดหน่อย เอาละ เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย เป็นไงบ้างครับเทอมใหม่สนุกสนานไหม เจออะไรไม่ถูกใจก็ให้อภัยกันซะนะ ครับปะกันนิดนึงครับเผื่อจะติดบัฟโจมตี ติดไหม ไม่ติดไว้ โอ้ติดแล้วเนี่ยเร็วนะ แม่จัดชุดใหญ่ดูสิ จะมีใครต้านทานได้หรือเปล่า แต่ระยะบัฟมันแปลกๆเหมือนกันนะ ไม่รู้ไปถึงหน้าสุดหรือเปล่า ขึ้นกันเพียบ เดี๋ยวอาจจะได้ไอ้นี่อีกตัว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ฉลับแวบหนีเลย ไอเทมมันก็อยากได้นะ แต่ก็ ไม่ใช่อยากได้เลยมันควรจะมีไง แต่สุดท้ายก็อยากได้อย่างอื่นไปก่อน อันอื่นน่าจะสำคัญกว่า ไม่ติดบัฟเลย ติดแล้ว โอ้ดีจัง เป็นตัวที่คุ้มอ่ะ คือแต่ถ้าไม่รวยจริงก็ ไม่ต้องทำเป็น super master ก็ได้นะ เอาแค่ skill buff มันเฉยๆว้า เปิดเทอม การบ้านเพื่อนใหม่ อะไรเยอะแยะครับ ก็น่าสนุกเหมือนกัน มันจะสนุกเหมือนด่านใหม่หรือเปล่านะ เล็งๆนะ จะได้มีลิงกับเขาสักที ไม่มีสักทีเนี่ย ตัวอื่นได้หมดแล้วมั้ง ขาดลิงกับไอตัวเล็กสติดสตันน่ะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวเดาว่าถ้าเปิดจับได้ลิงสักตัวอย่างเงี้ย เวลาเปิดกระชาแม่งไหลพรวดแน่เลย อันนี้ก็ต้องยอมให้เขาอัดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเคลียร์กันท้ายๆครับสมาธิ ป้อมมันยิงเร็วด้วยวะโหมันเคลียร์ไป2อันแล้ว พัดกลับไปครับ ใช่ครับ ลืมส่งเพื่อนได้ไงเนี่ยโอ้โห แล้วก็ไม่แปลกเนี่ย โอเคครับ ส่งไปชุด ซาลี่ เมเทโอ ตายไหมเอ่ย โอเค ง่ายขึ้นเยอะเลย งั้นนอกจากมันติดบัฟโจมตี3เท่าเลือด โล่เลือดแล้วก็มันตีเองก็ตีเร็วด้วยตีสเปซด้วย ช่วยได้เยอะครับ46แล้ว เล็งยากกว่าลิง ไม่ใช่อันนี้นะ เล็งยากครับไม่ชัดเลย เดี๋ยวลองดูอีกรอบ โหได้ต่ำสุดเลยเว้ย อย่าล็อกเฮ้ยเราบ้างเฮ้ย ตัวท็อปบางตัวกว่าจะให้เราได้ก็วันท้ายๆอ่ะโหดร้ายมาก พัดกลับไป แช่ โหยังตีไม่ถึงเลย ติดโล่หน่อยแล้ว ต้องไมเทโอแล้วครับ แล้วอัดเซรี่ซ้ำ โอเค บอสตายอ่ะบอสตายแล้วครับน่าจะง่ายแล้ว เรียบร้อยครับ ง่ายขึ้นเยอะ ก็เป็นตัวที่แนะนำให้มีแล้วกันตัวนี้ ถ้าเปิดได้ก็อัพขึ้นครับ แต่ก็จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวใหม่ก็มาแล้ว โอ้อะไรวะ ไปเล็งกบแดงดีกว่า ลิงมันดูยากนี่นะ นี่ครับให้มันมาใกล้ๆนิดนึงก่อนครับแล้วก็พัดกลับครับ เผื่ออาจจะติดบัฟโจมตีอะไรพวกนี้บ้าง ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่อยากติดนะ อันนี้ไม่น่าจะยาก โอเคติดปั๊บโจมตีได้เร็วดี ซารี่ครับ โอเคเมเทโอไม่ต้องก็ได้มั้ง โอ้ ดูง่ายจัง อ่ะเลนกบแดงครับ เฉียวใช่ไหม โอ้ ฝุ่นเข้าตาด้วยไง รู้สึกเสียสมาธิ ที่เหลือลงอะไรดีเอ่ย แห้วไม่ได้อะไรเลย ที่เหลือก็มีแต่รูบี้ อ่ะไปไล่นี่กัน แต่ไปนี่รออีโวครับ แล้วจะมีของอีโวไหมรอสักครู่ โอเคครับเมฆมันใช้เมฆมันตัวเก่าไงลืมไป ก็ใช้ของเก่าไป คอลเลกเต็มไปแล้ว ทีมพี่ขาดอะไรเอ่ย ขาดตัวสเปซอีก2ตัวครับ ที่จะมาแทนไอ้พวกนี้ได้ คือถ้าผ่าน252ได้ก็อาจจะ เอาตัวนั้นมาลงสู้แทน รู้สึกว่าจะ ตัวฟรีที่ดีอีกตัวนึงนะ โอเคครับไปล่ากบแดงกันดีกว่า เราก็ต้องเล่นเพื่อความบันเทิงแล้วล่ะครับ พี่ไม่สามารถที่จะ ได้ทั้งหมดไง ได้แค่นี้ก็เยอะแล้วแต่จะได้ทั้งหมดนี่ยาก มีน้ำแข็งก็ลงไปเยอะแล้วเว้ย <laughs> ไม่เหลือเลย เจมฮิลก็ได้นะ คือนอกจากมีบัฟเลือดแล้วไงก็มีฮิลเพิ่มเลือดอีกโอ้โหโหดร้าย โอเคลุยกันกบแดงอีกสัก3รอบ โอเคครับเราไม่ใช้ โล่ดูดิ ประหยัด แต่ใช้หน่อยก็ดีนะ เพราะก่อนหน้านี้มันก็ไม่ติดบัฟไง โอเคจะติดไหมติดแล้ว เรียบร้อย ไม่ใช้ก็ได้นะประหยัดตังค์เอาตังค์ไปอัปเกรดบ้าง นี่ฮะเปิดได้นี่ โอ้ได้เจมแทน ไม่ได้เรียนกันนี้ ครับดูสถานการณ์เจมพี่ เลเวล115แล้ว อ่ะอยู่ไหนเอ่ยนี่ ขาดอีก5ตัวครับขาดอกดาวอีก5ตัว เมื่อกี้ได้มาอีก1ตัวเหลือ4เท่าที่จำได้คือไม่มีอีกแล้วครับมีแค่นี้ มาแทนใครดี อันนี้ที่เหลือก็ใกล้เต็มแล้วนี่ ก็เก็บกันไปก่อนนะ เจมก็สำรองไป โอเคอีก2ตา ลุ้นกบแดงกันครับ เนี่ยถ้าจะปล่อยตัวก็พยายามปล่อยตอนที่ ไม่โดนมันตีสตันหมู่ ตัวป้อมเดี่ยวช่างไม่ได้ไม่กลัวเท่าไหร่ ติดปั๊บคือ ติดปั๊บมันไม่ถึงแผงหน้ามั้ง แต่ไม่ค่อยกังวลครับถ้ามันติดระหว่างที่มันเดินไปข้างหน้าเนี่ย แนวหน้าก็ได้บัฟอยู่ดี ดีกว่าที่แบบตัวที่อยู่ต้องไปข้างหน้าไอ้ชุดดำ อันนั้นแถวหลังจะอด โอเคลุ้นกบแดงกัน โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ โอเคครับตาสุดท้าย โอ้ประหยัดไปได้เยอะเลยพูดตรงๆแล้ว คุ้มเลยโอ้โห พยายามมีกันให้ได้นะครับ คือถ้ามีอยู่แล้วก็ เก็บของเตรียมอัพครับ เอาแค่ขึ้น8ดาวก็ได้ไม่ต้องเป็น super master หรอก คือถ้าพี่ได้8ดาวมาอีกพี่ก็จะอัพ ไอ้หมัดไฟแทนครับ หมัดไฟยิ่ง damage แรงๆมันก็น่าจะยิ่งดีนะ โอเค สรุปได้เจมแบ่งตัว สวัสดีครับ